สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ รวมถึงการทำบุญเสริมดวงค่ะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมนะคะ ก็ EP นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า การงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการงานหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ Strength นะคะ และเป็นไพ่ The Sun ค่ะ การงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในเดือนนี้เหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อยค่ะ เหนื่อยกับปัญหาเดิมๆนะคะ เหนื่อยกับสิ่งเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานเรื่องคนนะคะ ในเนื้องานนะคะ ปัญหาของคน ปัญหาในองค์กรนะคะ ปัญหาส่วนตัวอะไรต่างๆ มันเหนื่อย แต่มันยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ดังนั้นชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ต้องอดทนนะคะ ในเดือนนี้เนาะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่หางานทำนะคะ ในเดือนนี้เด็กถือไม้เท้านะคะไพ่เดอะซันค่ะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ให้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เนี่ยได้เริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเริ่มต้นแบบนับหนึ่งไปเลยนะคะ เพราะว่าด้วยอิทธิพลของไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ คุณอยากจะทำมีเป้าหมายนะคะ แล้วอยากจะทำนะคะ มีโอกาสให้คุณได้ทำนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องผ่านบททดสอบนะคะ ผ่านงานยากความอดทนนะคะ แต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะคะสำหรับชาวกันย์ที่ว่างงานมีงานมีโอกาสเข้ามานะคะ ให้รับไว้ให้ทำให้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะสำหรับนะคะชาวกันย์ที่ทำงานประจำนะคะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะมีเขาเรียกว่ามีปัญหาเข้ามามีนะ ต้องอยู่กับปัญหาต้องควบคุมสติแล้วก็อารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่างานยุ่งงานยากงานเยอะนะคะ ปัญหามีเข้ามาแต่ตัวคุณนะยังสามารถที่จะจัดการแล้วก็แก้ไขนะคะ งานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และมันจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงให้กับชาวราศีกันย์เลยนะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับใครที่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นนายตัวเองไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะธุรกิจเล็กหรือใหญ่ในเดือนนี้นะคะปัญหายังมีนะคะปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะก็จะมีเกิดขึ้นอีกในเดือนนี้นะคะก็ต้องแก้ไขเป็นเขาเรียกว่าเคส by เคสไปนะคะใครที่ทำงานออนไลน์นะคะมองว่า จะยากนิดหนึ่งนะคะในเดือนนี้เหมือนกับคู่แข่งเยอะนะคะแล้วก็งานหินงานยากมีเข้ามาปัญหาที่จะต้องจัดการมีเข้ามาแต่สามารถที่จะจัดการได้นะคะธุรกิจของคุณสามารถที่จะประคับประคองได้นะคะมีการเขาเรียกว่าดีลงานกับต่างชาติโอกาสที่จะคุยงานกับต่างชาติมีนำเข้าส่งออกได้ออนไลน์ดีนะคะแต่บอกเลยนะคะว่าเหนื่อยแต่สำเร็จนะคะชาวกันเนาะสำหรับ คนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการแล้วมีลูกน้องมีบริวารในเดือนนี้นะคะมองว่าสามารถที่จะควบคุมดูแลได้อยู่ในกฎเกณฑ์ได้อาจจะมีดื้อสักหน่อยนะคะแต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณสามารถที่จะจัดการดูแลได้ให้อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการเงินค่ะการเงินนะคะของชาวราศีกันลัคนากันรวมถึงโชคลาภนะคะในเดือนธันวาคม 2566 นี้มีหรือไม่เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ฮาลาฟันนะคะ4เหรียญค่ะ ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่3ดาบบอกได้เลยว่า โชคลาภไม่มี ชาวกันนะคะโชคลาภในส่วนของธันวาคมเดือนธันวาคมนี้นะคะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงชาวราศีกันลัคนาการอาจจะไม่ได้มีโชคลาภไม่ได้โดดเด่นนะคะดังนั้นเว้นวรรคไว้ก่อนนะคะพักในเรื่องราวของโชคลาภไว้เลยนะคะชาวกันนะ สำหรับนะคะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินในเดือนนี้นะคะมีปัญหาจุกจิกกวนใจมีค่าใช้จ่ายจุกจิกที่จะต้องจ่ายนะคะแล้วก็ใครที่คิดจะลงทุนคุณอาจจะคิดที่จะลงทุนเพิ่มนะคะในเดือนนี้เนาะแต่ไม่รู้สึกว่ายังไม่เหมาะกับการลงทุนนะคะเงินกอดไว้แน่นๆเลยนะคะแล้วก็ งดเว้นการลงทุนและการหยิบยืมใดๆนะคะวางแผนให้ดีนะคะเพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเข้ามานะคะชาวกันคุณอาจจะหมดเงินไปกับการทำบุญ ซะส่วนใหญ่ นะคะเนาะแล้วก็เขาเรียกว่า ในเดือนนี้นะคะชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ไพ่พระขึ้นมาบ่งบอกว่าให้คุณน่ะวางแผนการใช้เงินให้ดีแล้วก็ใช้เงินอย่างประหยัดมัธยัสถ์นะคะรู้เขาเรียกว่าคิดก่อนที่จะใช้อะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นอะไรประมาณนี้นะคะแต่ต้องให้ดีเนาะวางแผนการใช้เงินให้ดีไม่ฟุ่มเขาเรียกว่าไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟู่ฟ้านะคะเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาที่ตามมาทีหลังก็ได้นะคะเป็นไพ่3ดาบนะคะชาวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนธันวาคมนี้มีอะไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะ 8 ดาบนะคะ ควีนถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่8ไม้เท้า ชาวราศีกันย์ลัคนากัน ในเดือนธันวาคมนี้นะคะไพ่เน้นในเรื่องราวของการสื่อสารนะคะ การคำพูดการสื่อสารของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์พูดดี เป็นสีแก่ปาก พูดดี พูดแล้วได้เงินนะคะ อย่าเขาเรียกว่าอย่าพูดคำไม่ดีอ่ะ เพราะว่ามันจะส่งผลกับ การใช้ชีวิตหรือว่าดวงหรือว่าผลกระทบของคุณนะคะ ให้พูดแต่สิ่งดีๆเข้าไว้นะคะ อย่าไปแช่งใคร อย่าไปพูดไม่ดีนะคะ เพราะว่าคำพูดของคุณมัน เขาเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์อะนึกออกปะ นะคะ พูดดี พูดแล้วได้เงินนะคะ พูดในสิ่งที่ดีๆ จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าชาวกันนะคะ โดดเด่นในเรื่องราวของคำพูดแล้วก็จะมีการเดินทางด้วยนะคะ การเดินทางก็ดีค่ะนะคะ วางแผนให้ดีนะสำหรับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของสุขภาพ นะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ปวด คอบ่าไหล่หลังเอว ออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ไมเกรนนะคะ ปวดตา สายตาฝ้าฟางนะคะ แพ้แสงนะคะ ปวดไมเกรนแบบลงเบ้าตา ลงแบบท้ายทอยอะไรประมาณนี้ก็จะมีเข้ามาเช่นเดียวกัน ใครนะคะที่เป็นเขาเรียกว่ามีโรคประจำตัวที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเป็นอีกกลับมาเป็นอีกได้นะคะ ตรงนี้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ไพ่ทาโร่จะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ คิงถือไม้เท้าค่ะ 1ถ้วยนะคะ 9เหรียญค่ะ และเป็นไพ่5ดาบ ชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ คุณอาจจะทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะ น้ำสะอาด โรงทานน้ำดื่ม ทำได้นะคะ บริจาคน้ำ น้ำสะอาด น้ำดื่ม น้ำใช้นะคะ เครื่องกรองน้ำนะคะ ค่าน้ำค่าไฟได้เลยนะคะ หรือคุณจะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ สัตว์เลี้ยงสัตว์พิการ มูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือสัตว์เจ็บสัตว์พิการสัตว์แบบน้องจรที่เขาโดนทอดทิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็มีไพ่พระขึ้นมานะคะ ไพ่แนะนำให้ชาวราศีกันย์ลัคนากันเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่า ศีลภาวนาค่ะนะคะทำบุญกรวดน้ำ ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิอันเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นขั้นที่สูงกว่าจากการทำทานนะคะก็จะเสริมดวงให้กับชาวราศีกันลัคนากันให้เขาเรียกว่าอุปสรรคต่างๆในช่วงเดือนธันวาคมนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ